ผู้ที่มีอาการตัวบวม แล้วก็หนาวขาเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าเลือดไม่ค่อยไหลเวียนนะครับพลังชีไม่ค่อยไหลเวียน หัวใจทำงานได้น้อยธาตุไฟก็ไม่ค่อยดี มาแก้ไขกันดีกว่านะครับอันแรกเลยก็คือการยืดเหยียดร่างกายให้เลือดเนี่ยมันหมุนเวียนได้ทั่วร่างกายโดยเฉพาะหมุนเวียนไปที่ขาเนาะ ขาก็จะได้ไม่บวมแล้วก็ไม่หนาวขาด้วยนะครับไม่หนาวมือด้วยนะครับ อันที่2คือต้องฟอกเลือดและฟอกโลหิตเพราะว่าคนที่ตัวบวมหนาวขาเนี่ยน้ำเหลืองไม่ค่อยดีละเลือดก็ค่อนข้างข้นหนืดดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำให้หัวใจเนี่ย ทำงานได้มากขึ้นก็คือการแกว่งแขนนั่นเองนะครับ แกว่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็ปล่อยไปข้างหลังนะครับทำอย่างนี้สักประมาณ10นาทีก็ประมาณ500ครั้งนะครับทำแบบนี้เนี่ยก็จะเกิดการฟอกเลือดได้ดี น้ำเหลืองเข้าที่ได้ดีหัวใจทำงานได้ดีนะครับ ธาตุไฟเพิ่มละ คราวนี้เนี่ยก็คือต้องขับไล่ความชื้นนะ การนอนดึกเนี่ย คือการทำให้ หัวใจเราเนี่ยทำงานเพิ่มขึ้นแต่ไปรับความชื้นเข้ามานะครับก็ทำให้ปอดชื้นนะครับม้ามชื้นตัวเย็นใครที่ตัวเย็นก็ดูไม่ยากครับ ตัวก็จะเป็นเซลลูไลท์นะแล้วก็เท้าเย็นมือเย็นได้ง่ายแล้วก็เช้ามาก็มึนหัวอ้วนง่ายอีกต่างหากนะครับ แล้วก็เพิ่มธาตุไฟเข้าไปอีกนิดนึงก็คือการทานเครื่องเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขิงขมิ้นพริกไทยรากผักชีอบเชยกระวานนะครับหรือเครื่องเทศอื่นๆที่รสชาติไม่เผ็ดเกินไปเนี่ยช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นธาตุไฟเพิ่มขึ้นธาตุไฟที่ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้ความชื้นในร่างกายลดลง ตัวบวมหนาวขาก็จะสามารถหายไปได้ครับ